การครอบครองเรือดำน้ำคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและศักยภาพทางทหารที่ไม่ใช่ทุกประเทศจะมีได้สำหรับประเทศไทย ซึ่งเคยมีประวัติศาสตร์กับเรือดำน้ำมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 แต่หายไปนานหลายทศวรรษการตัดสินใจจัดหาเรือดำน้ำ S26T Submarine จึงไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มยุทโธปกรณ์แต่คือการปลุกชีพกองเรือดำน้ำไทย ที่เงียบหายไปนานกว่า 60 ปี และจะกลับมาอย่างทรงพลังในศตวรรษที่ 21 จุดกำเนิดและที่มาของ S26T เรือดำน้ำ S26T ถูกออกแบบและพัฒนามาจากตระกูล UN Class Type 039AB ของจีน ซึ่งเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบ และความสามารถในการรบในทะเลลึกโดยชื่อรหัส S26T มาจาก S หมายถึง Submarine 26 คือการออกแบบใหม่ที่มีระวางขับน้ำกว่า 2,600 ตัน T หมายถึงไทยแลนด์ออกแบบให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของกองทัพเรือไทย จุดสำคัญคือสัญญาการจัดหาไม่ได้มีเพียงการส่งมอบเรือแต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้และการฝึกอบรมบุคลากรไทย เพื่อปูทางไปสู่การสร้างขีดความสามารถด้วยตัวเองในอนาคต มิติทางเทคนิคและขนาดของเรือ S26T ถือเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความยาวลำเรือ ประมาณ 77.7 เมตร ความกว้าง 8.6 เมตร ระวางขับน้ำใต้น้ำ 2,600 ตัน ลูกเรือประจำการ ราว 38 นาย ความเร็วใต้น้ำ สูงสุดประมาณ 17 นอตความลึกในการดำ สามารถปฏิบัติการได้ลึกกว่า 300 เมตร ขนาดที่ใหญ่ทำให้สามารถบรรทุกอาวุธได้มาก และมีพื้นที่สำหรับติดตั้งระบบตรวจจับขั้นสูงรวมถึงมีความสะดวกสบายมากกว่าสำหรับลูกเรือที่ต้องปฏิบัติการในระยะยาว เทคโนโลยี PIP หัวใจแห่งความได้เปรียบ สิ่งที่ทำให้ S26T แตกต่างจากเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นเก่าคือระบบขับเคลื่อน PIP Air Independent Propulsion ซึ่งทำให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้เป็นสัปดาห์หรือแม้กระทั่งเกิน1เดือนโดยไม่จำเป็นต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ HIP ใช้หลักการผลิตพลังงานจากเคมีก๊าซออกซิเจนเหลวทำให้สามารถชาร์จไฟฟ้าเข้าสู่แบตเตอรี่ได้แม้อยู่ใต้น้ำการไม่ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจบ่อยๆหมายความว่าเรือมีความลับสูงและตรวจจับได้ยากอย่างมากซึ่งนี่คือคุณสมบัติที่ทำให้เรือดำน้ำ S26T มีประสิทธิภาพเกือบเทียบเท่าเรือดำน้ำนิวเคลียร์แต่มีต้นทุนต่ำกว่าหลายเท่าระบบตรวจจับและเซ็นเซอร์ในโลกของการรบทางทะเลการมองเห็นก่อนคือการได้เปรียบ S26T จึงถูกติดตั้งระบบตรวจจับที่ครบวงจร Sonar Array แบบ Active และ Passive ทั้งบริเวณหัวเรือและด้านข้าง ระบบตรวจจับคลื่นแม่เหล็กและเสียงใต้น้ำเพื่อค้นหาเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำของข้าศึก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจจับและดักฟังการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ระบบนำร่องใต้น้ำที่แม่นยำสูงแม้ในสภาวะที่ไม่สามารถใช้งาน GPS ได้ ทั้งหมดนี้ทำให้ S26T ไม่ได้เป็นเพียงเรือที่หลบซ่อนแต่ยังเป็นนักล่าที่สามารถหาตำแหน่งศัตรูได้ก่อน ขีดความสามารถด้านอาวุธ S26T สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทำให้เป็นเรือที่มีบทบาทได้ทั้งเชิงรับและเชิงรุก ท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรจำนวน 6 ท่อ ตอร์ปิโด U-6 ที่สามารถโจมตีได้ทั้งเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำด้วยความเร็วสูงและความแม่นยำ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบไวเจ 82 ที่สามารถยิงจากใต้น้ำและพุ่งขึ้นโจมตีเป้าหมายบนผิวน้ำ ทุ่นระเบิดทะเลสำหรับใช้วางในพื้นที่ยุทธศาสตร์ อาวุธเหล่านี้ทำให้ S26T เป็นอันตรายต่อทุกสิ่งที่แล่นอยู่บนผิวน้ำหรือลงใต้น้ำมาใกล้เกินไป ความเงียบ อาวุธที่มองไม่เห็น หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรือดำน้ำถูกเรียกว่าอาวุธลับแห่งท้องทะเล คือความเงียบ S26T ถูกออกแบบให้มีเสียงรบกวนต่ำสุดด้วยโครงสร้างตัวเรือที่บุด้วยวัสดุดูดซับเสียงการใช้ใบจักรแบบพิเศษที่ลดการสั่นสะเทือนและระบบเครื่องยนต์ที่เงียบมาก เมื่อรวมกับพิษทำให้เรือลำนี้สามารถปฏิบัติการโดยแทบจะหายไปจากเรดาร์ของศัตรูนี่คือคุณสมบัติที่ทำให้มันน่ากลัวที่สุดเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหนที่มันกำลังซุ่มรอ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของไทย การครอบครอง S26T จะเปลี่ยนสถานะของกองทัพเรือไทยทันทีในระดับภูมิภาค 1. ปกป้องน่านน้ำไทย ครอบคลุมทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันรวมกว่า 300,000 ตารางกิโลเมตร 2. ป้องปรามศัตรู การมีเรือดำน้ำทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามีภัยซุ่มซ่อนอยู่ตรงไหน 3. คุ้มครองเส้นทางเดินเรือการค้า โดยเฉพาะเส้นทางที่เชื่อมโยงไทยกับมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก 4. เสริมบทบาทระดับภูมิภาค ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีอำนาจทางทะเลเพิ่มขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิกิริยาในระดับนานาชาติ ข่าวการจัดหา S26T ของไทยทำให้หลายฝ่ายในภูมิภาคต้องจับตา ประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งรู้สึกกังวล เพราะจะเปลี่ยนสมดุลด้านความมั่นคงทางทะเล จีนในฐานะผู้ผลิตมองว่านี่คือก้าวแรกของความร่วมมือด้านยุทโธปกรณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มหาอำนาจตะวันตกเฝ้าระวังว่าการขยายอิทธิพลของจีนผ่านการส่งออกเรือดำน้ำจะส่งผลต่อเสถียรภาพภูมิภาคอย่างไร อนาคตของกองเรือดำน้ำไทย โครงการ S26T ไม่ได้สิ้นสุดเพียงเรือลำเดียว แต่คือก้าวแรกสู่การสร้างกองเรือดำน้ำไทยเต็มรูปแบบ มีการวางแผนให้ไทยครอบครองเรือดำน้ำอย่างน้อย 3 ลำเพื่อให้มีการปฏิบัติการหมุนเวียนได้ตลอดเวลา มีแนวคิดในการพัฒนาอู่ต่อเรือและศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ เป้าหมายสูงสุดคือการสร้างความพึ่งพาตนเองทางอุตสาหกรรมเรือดำน้ำและต่อยอดไปสู่การออกแบบเองในอนาคต บทสรุป นักล่าเงาแห่งท้องทะเล เรือดำน้ำ S26T Submarine คือจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพเรือไทยมันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธเชิงยุทธวิธี แต่ยังเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อความมั่นคงในระดับชาติและภูมิภาค S26T คือการกลับมาของประวัติศาสตร์เรือดำน้ำไทยที่หายไปนาน และเป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าประเทศไทยพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นผู้เล่นหลักด้านความมั่นคงทางทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้